ไหนบอกว่าสถานการณ์ตลาดไม่ดียังไงครับ มูลค่าของการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ ในปี 2566 แค่ประมาณ 10 เดือนแรกเนี่ยนะครับ ก็พอๆกับปี 2565 ทั้งปีแล้วครับ ที่อยู่อาศัยใหม่ มีการเปิดตัวกันกระฉูดเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยครับราคาที่เปิดตัวใหม่ในปี 66 นี้เนี่ยครับมากกว่าปี 65 ซะอีก เราจึงจำเป็นต้องรู้ข้อมูลให้ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงกันแน่ ผมเลยอยากจะเชิญชวนท่านนะครับมาสัมมนาทิศทางตลาดที่อยู่อาศัย 2567 ซึ่งเราได้จัดขึ้นในวันที่ 24 มกราคม 2567 นี้นะครับ ท่านทราบไหมครับที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ของเรานะครับสำรวจโครงการต่างๆ ถึงที่ตั้งโครงการทุกแห่งนะครับ รวมแล้วเกือบ 3,000 โครงการ และนำเสนอให้เห็นว่าในโซนต่างๆ ซึ่งเราจัดไว้เนี่ยครับประมาณ 78 ทำเลหรือ 78 โซนเนี่ยโซนไหนเติบโต โซนไหนร่วงโรย และในแต่ละโซนเนี่ยครับเรายังดูนะครับว่าบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถว บ้านแฝดหรือห้องชุดอย่างไหนไปได้ อย่างไหนไปไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ในแต่ละประเภทบ้านอย่างเช่นคอนโดเนี่ยครับเรายังบอกว่าคอนโดราคา 1-2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน กลุ่มไหนสามารถที่จะพัฒนาแล้วประสบความสำเร็จ กลุ่มไหนกำลังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เราจึงจะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เห็นชัดเจนนะครับว่า sector ไหนเป็น sector ที่ควรจะลงทุน sector ไหนเป็น sector ที่พึงระวัง นี่คือข้อมูลที่ในประเทศไทยนี้นะครับมีที่ศูนย์ข้อมูลวิจัย และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย Agency for Real Estate Affairs แห่งเดียวนะครับ ที่จะบอกให้ท่านได้ ท่านจะได้รับเอกสารประกอบ ซึ่งเป็นผลการสำรวจเนี่ยครับมากกว่า 1,000 หน้า และท่านยังได้ฟังรายงานการสำรวจและซักถามได้โดยตรง และยังมีวิทยากรจากภายนอกเนี่ยครับมาให้ความเห็นเพิ่มเติมเพื่อเราจะได้มีข้อมูลประกอบการลงทุนอย่างมั่นใจได้ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ